สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องรถไฟไทยอีกแล้ว มีอะไรมานำเสนอจะพาไปชมการทำงานการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้าง ตามมาชมครับ ตามมาครับ
ป๋ามาไวอ่ะสวัสดีครับ
เช้านะครับช่องรถไฟไทย วันจันทร์นะครับวันนี้ สวัสดีวันจันทร์ทุกๆท่านนะครับ งานเยอะนะครับเราอยู่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับบ้านห้วยเคียน สามงานนะครับท่านผู้ชมนะครับ กำลัง ปรับ ปรับกระท่อมนะครับ ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม
อ๋อยังครับตัวแรกยัง อุตส่าห์ดีใจ
อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งครับท่านผู้ชม เสาเจ็ดสิบสองต้น เหลือ ไม่ได้เท ฐานอีกต้น ชมได้หลายมุมนะครับตอนนี้ปรับกระท่อมใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงกว่า ก็เลยอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับชมได้หลายมุม ตามมาครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับชมได้หลายมุมนะครับ อัปเดตคลิปประวัติศาสตร์ การสร้างทางรถไฟทางคู่ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเช้าๆนะครับสักคลิปหนึ่ง นะครับให้ผู้ชมได้ ทราบความเคลื่อนไหวกันนะครับ เป็นแถวเป็นแนว อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ สามงานวันนี้ เสาเจ็ดสิบสองต้น นะครับพาผู้ชมมาชมกัน นี่หลายๆมุมนะครับ งานแรกนะครับท่านผู้ชม ปรับกระท่อมนะครับใช้เวลา สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงสามงานนะครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมาชม หลายๆมุมนะครับ งานแรกของ วันจันทร์นะครับ ตอนเช้าๆ กำลังปรับอยู่นะครับ ท่านผู้ชม ชม บรรยากาศเช้าๆนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง บ้านห้วยเคียนนะครับบ้านห้วยเคียนเสาเจ็ดสิบสองต้น สามงานนะครับวันนี้ เช้านี้สามงานเดี๋ยวเราจะไป ลำปาง นะครับไป อาร์ บี หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ เสร็จนี่สามงาน ไปนู่นอีกสองสามงานเหมือนกัน หกงาน เช้านี้ นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับเบื้องหลังความสำเร็จ ช่างเซเว
ขึ้นรถคนเดียวไม่ได้เหรอ
ครับ ไปต่องานที่สองกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดเป็น คลิปละสักห้านาที ครับก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ต่องานสองเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเช้าๆนะครับ เรา อยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมบ้านห้วยเคียน สามงานนะครับท่านผู้ชมครับ เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปด ปรับปะท่อมนะครับ ใช้เวลา ต้นละประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับชมบรรยากาศเช้าๆยี่สิบองศานะครับเช้านี้สบายสบาย ครับอัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ปรับแบบก่อนเทหัวเสานะครับท่านผู้ชมปรับปะท่อมนะครับ สามงานนะครับ เบอร์เจ็ดเบอร์แปด ต่อด้วยต้นนี้นะครับ แล้วก็ เบอร์เก้านะครับ สามงาน ตั้งกล้องทีเดียวยิงได้สามงานนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ เข้ามา เพิ่มยอด ยอดวิว ยอด Subscribe ให้กับแอดมินนะครับ พยายาม เสนอคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันนะครับ สามงานก็ อัพเป็นหนึ่งคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม การทำงานนะครับ เสร็จจากนี้เราจะไป บ้านปงเต่านะครับ อำเภอเงาลำปางต่อครับ สามงาน เพลียนะครับ วิ่งไกล งานเยอะนะครับ วันจันทร์งานเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับหกงานเจ็ดงาน รออยู่นะครับ เช้านี้ที่ พะเยาสามงานแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดมิน นะครับ ตามมางานสองนะครับตามมาครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทยนะครับท่านผู้ชม เช้าสามงานที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งบ้านห้วยเคียน นะครับ ก็พาผู้ชมมาชม หลายๆมุมครับ นี่ครับ เจ็ดแปดเก้า สามงาน นะครับ เช้าๆนะครับอัปเดต ท่านผู้ชมได้ชมครับ ยังอยู่กันที่เบอร์ เบอร์เจ็ดครับเจ็ดแปดเก้าเบอร์เจ็ด ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ตัดเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบความเคลื่อนไหวของ การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของทุกวันนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็น ไฮไลท์บ้างนะครับเป็นคลิปยาวบ้าง นะครับนำเสนอสู่สายตาท่านผู้ชม หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ Subscribe ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาเพิ่มยอด Subscribe ให้แอดมิน นะครับแล้วก็เข้ามาสนับสนุนทำให้แอดมิน มีกำลังใจเสนอคลิป ประวัติศาสตร์ในการสร้างทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของทุกวันนะครับลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรายังอยู่กันที่ เบอร์ห้านะครับ เรายังอยู่กันที่เบอร์เจ็ด อาร์ บี หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับเบอร์เจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ นะครับ นี่เบอร์แปด ปรับปะท่อมใช้เวลานะครับก็มีเวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ตามมาครับ
มีมีรองรับอยู่งาน
งานที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ปรับปะท่อมใช้เวลาต้นละประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ เบอร์ เบอร์เจ็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อกัน งานที่สองนะครับ นี่ครับการปรับ ใช้ ลอก ปรับให้ ได้ระดับ ครับ ครับชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ งานที่สองท่านผู้ชม งานที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งกล้องทีเดียวนะครับเป็น ปรับบัตทอมปรับแบบนะครับ ก่อนจะเทปูน เบอร์สิบเอ็ดกำลังเข้าแบบอยู่นะครับ ไม่ได้ถ่ายวันนี้นะครับ ครับเคนตัวใหญ่นะครับเข้าแบบอยู่ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับสามงาน ชมหลายๆหลายๆ หลายวิวนะครับ ชมเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายๆ ภาพ งานที่สองนะครับท่านผู้ชม ชมหลายๆมุมนะครับชมหลายๆมุม การทำงานนะครับเช้าสามงาน บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ บ้านห้วยเขียนอำเภองาวลำปาง ตำบลแม่กา อำเภอ เมืองพะเยานะครับ ป๋าก็มาเช็คนะครับสามงานงานที่สองนะครับ ชมหลายๆมุมพามาชมหลายๆมุมนะครับ งานที่สองนะครับท่านผู้ชม งานที่สองงานที่สามเสร็จเราจะไป ลำปางกันต่อนะครับท่านผู้ชม เรียงงานนะครับ เรียงหนึ่งงาน มาชมงานที่สามเลยนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ งานที่สามนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลำปางกันต่อนะครับไปเจอกัน ที่ลำปางนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปเจอกัน ที่อำเภองาวลำปางนะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ